มาแล้ว คุณผู้ชมค่ะมาถึงช่วงชวนชิมอิ่มก่อนนอนวันนี้ค่ะดิฉันมีเรื่องราวที่น่าสนใจคุณคุณที่เวลาวันอาทิตย์เนี่ย จะออกไป ตักบาตรทำบุญไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามทีหรือว่าจะไปออก ไปหาอาหารรับประทานในช่วงกลางวันนะคะเรามีตั้งแต่เช้าไปเลยล่ะค่ะที่ตลาดอาหารตลาดนัดวัดชิพุทธิชิโนฮิลเมืองชิโนฮิลเนี่ยแหละค่ะไปดูกันค่ะโดยเฉพาะผักเผือกอู้เยอะแยะไปหมดเลยเราจะเริ่มต้นจากอะไรกันนั้นก็ไปดูในช่วงนี้ละค่ะชวนชิมอิ่มก่อนนอนค่ะ ช่วงชวนชิมอิ่มก่อนนอนค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่วัดพุทธิชิโนฮิลเมืองชิโนฮิลแล้วล่ะค่ะแล้วก็ที่เรามาที่นี่ ด้วยเหตุผลที่ว่ามีแฟนรายการบางท่านค่ะแนะนำมาว่าที่วัดพุทธิโนฮิลเวลาวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นสวนอาหารย่อมๆไม่ใช่โรงทานเพราะเราขายนะมีการแลกโทเก้นก่อนด้วยตรงข้างหลังตรงนี้มีสาวสวยสุภาพสตรีสองท่านมาเป็นผู้ดูแลเรื่องราวของอาหารทั้งหมดเลยจะมีกี่ร้านมีร้านอะไรอร่อยบ้างโดยเฉพาะทางด้านขวาเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวจะได้เห็นผลมงผลหมากรากไม้บอกว่าคนขายน่ารักมากๆทีเดียวบางทีแลกแจกแถมฟรีโอ้ยตายสารพัดอย่างตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแต่ทุกวันอาทิตย์แน่นอนค่ะในช่วงชวนชิมอิ่มก่อนนอนวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้พี่ปูพามาที่เหมือนตลาดนัดย่อมๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้งสองท่านคุณป้าและคุณพี่ที่มาขายผลไม้แล้วก็ผักหญ้าอยู่ที่เนี่ยสดๆแล้วบอกว่าออร์แกนิกด้วยและนี่คุณป้าขาอันนี้อะไรคะ
มะละกอค่ะ
มันทำไมมันใหญ่โต
อ่าพันพันมะละกอเมืองนอกค่ะพาพายาค่ะ
มะละกอโก้ค่ะ
โกโก้ค่ะชื่อโกโก้ทั้งกรอบทั้งหวาน
มะละกอโก้เมืองไทย เมืองไทย
อันนี้จากจากจากที่หลังบ้านหรือเปล่าคะ
หลังบ้านค่ะหลังบ้านปลูกเอง
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
บ้านนะคะอ๋อ
ปลูกเอง
ไม่เคยพบเคยเห็นนะพันธุ์อะไรวิ่งใหญ่โตมัน
มีผักมีของไทยนะมีผักบุ้งมะชะอมของไทยทุกอย่างเรามีหมดค่ะ
อ่ะ ของไทยทุกอย่างมีหมดเลย
ของไทยทุกอย่างมีหมดค่ะ
เพราะว่าหนูเห็นเนี่ยมีผักบุ้งที่หายากที่มาอเมริกาไม่มีตรงนี้ขอดูหน่อย
ค่ะ
ที่ที่คุณยายเนี่ยที่คุณที่คุณยายจะทานกับน้ำพริกอ่ะมันยังไม่มีนะคุณผู้ชมขามีที่นี่ที่เดียวสำหรับคุณป้ามาขายเนี่ยนะเขาเรียกผักบุ้งอะไรครับป้าน้อย
ผักบุ้งนาค่ะ
ตายละ
มะพร้าวด้วยค่ะเห็นไหม
นี่หนูรู้เปล่า แล้วผักบุ้งนาไม่สกปรกเลยสะอาด
มีมีชะอมมีกะเพรามีโหระพา
มีใบแมงลักด้วยใช่ไหมคะเห็นเมื่อกี้นี้
มีใบแมงลักค่ะมีใบแมงลักมีตำลึง มียอดอ่า ไคโยเต้ที่เขาว่าไอ้มะละหวาน เรามีหมดค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ขายขายดิบขายดีอ่ะ
แต่เป็นหน้าๆนะ
อันนี้ขอเน้นนะคะออร์แกนิกค่ะ
เข้ามาแป๊บนึง
ค่ะออร์แกนิกค่ะ
เพราะมาจากสวนหลังบ้านเลยนะคะ
อ๋อคุณคุณป้าปลูกเองทำเองเลย
ใช่ค่ะ เองทำเองค่ะ
จ่ายแล้วแล้วมาทุกอาทิตย์ไหมคะ
ถ้ามีของมาค่ะถ้าวันบางทีไม่มีของเราก็
ก็ยังมานะคะ
ก็ยังมามานั่งคุย
คุณผู้ชมค่ะใจดีมากเลยฮะกำลังอากาศร้อนมากที่วัดพุทธิโนฮิวันอาทิตย์ที่มาถ่ายตอนนี้ร้อนประมาณร้อยองศาพี่โอ้โหร้อนมากๆคุณป้าขาขอบพระคุณสำหรับน้ำค่ะและ
ร้อยกว่าองศาใช่
ค่ะ
นอกเหนือจากก็เห็นมีมะพร้าวด้วย
มีมะพร้าวอ่อนมีมะเขือเทศ
แต่ที่เป็นของออร์แกนิกจากที่บ้าน
อันนี้ปลูกเองออร์แกนิกทั้งนั้นเลยรับรองค่ะ
อุ้ยมะเขือเทศ ไหนขอดูหน่อย
นี่ค่ะมะเขือเทศค่ะ
ว้ายแล้วเมื่อกี้มันเห็นมะนาวแบบลูกเบลเลอร์
เออใช่ค่ะมะนาวด้วย
อันนี้อันนี้ก็ปลูกอันนี้น้ำเต้านะปลูกเอง
อะไร สองสาวขยันน่าดูเลยนะคุณผู้ชมขา
ค่ะ
สาวแก่สาวแก่
อันนี้มะพร้าวนี่
นี่มะพร้าวนี่มะพร้าวอ่อนค่ะ
มาจากไหนคะเนี่ย
อันนี้มาจากลัง
มาจากหลังนะคะมะพร้าวมาจาก
มาจากลัง
ด้วย
แก้วมะม่วงสับปะรด
สับปะรดนี่
มีทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่ของ
ของคุณป้า
มานะคะเย็น
จ้าจ้า
ที่บ้านหมดเลย
อันนี้ก็คือว่า อ่าถ้ามันโตแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือนี่อันนี้อันนี้ของจริง
ฮะ
คุณ
นะ
เดี๋ยวหนู
เปิ้ลค่ะเราไปฝั่งนู้นกว่าไหมคะ
อันนี้อันนี้ของจริงนะคะ
ไม่ไม่เนี่ยอะไรอ่ะ
อันนี้บวบมันเป็นมันเป็นบวบไม่เป็นเป็นสิริมงคลคือปลูกปีที่แล้วนะคะแต่ว่าเอามาพ่นสีทองแต่ว่าไอ้นี่ถ้าลูกมันอ่อน
แต่อันนี้เดี๋ยวพี่คุณพี่ขา
อันนี้คือนี่
ใจใจเย็นให้หนูถามหน่อยนี่มันของจริงเหรอ
ของจริงค่ะ
แต่แต่แต่
มาพ่นทอง
เอามาพ่นสิว้ายคุณผู้ชมขานี่ของ
อันนี้เรื่องจริง
เราเอามาพ่นเพื่อเป็นสิริมงคลตอนก่อนขาย
นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นเป็น baby ของมันอย่างเงี้ย
ฮะ
อันนี้เป็น baby นะ baby นี่ไงนี่ไงนี่เรื่องจริง
แล้วถ้าผู้เป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้
เขาแต่มันโตแล้วมันมันขนาดนี้
เขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะ
มันเป็นเมลอนของเมืองเมืองไทยก็มีอันนี้เมืองไทยก็มีค่ะเมืองไทย
ตายตายคุณผู้ชมขาอยู่กับงู
อร่อยมันเป็นแบบว่าเป็นบวบอร่อยมากค่ะอร่อย
ตายตาย
อันนี้แสดงว่าที่บ้านพี่เล็กนี่ดินดีใช่ไหมคะผักผักทุกอย่าง
ปลูกสารพัดปลูกค่ะนี่อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นน้ำเต้าอย่าง
นี่เจริญงอกงามมาก
นี่นี่นี่
หนึ่ง อันนี้ก็ใช่ค่ะอันนี้ของจริงนะจ๊ะ
คุณคุณผู้ชมขานี่ดูดิเห็นมั้ยแต่คุณพี่บอกว่าสตาร์ฟไว้แล้วก็มาพ่นสีทองเพื่อความสิริมงคล
ของจริงค่ะ ค่ะเพราะว่ามันแก่แล้วเอามาใช้เอามาทำเป็นสิริมงคล
แต่หนูก็นึกว่าของปลอม
ไม่ไม่ใช่ค่ะมันเป็นมันเป็นอ่าเหมือนน้ำเต้าอ่ะน้ำเต้านะคะ
อ๋อแล้วนี่
คุณเปิ้ลจะลองไปทำไว้ที่บ้านบ้างไหมคะ
อันนี้อันนี้ปลูกเองปลูกเองค่ะปลูกเองผักคะน้า
นี่ <laughs> โอ้โหอันนี้ยอดเลยนะนี่ยอดเลยนะยอดคะน้าเลยนะเนี่ย
ผักคะน้าปลูกเองค่ะ
เดี๋ยวหนูจองหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
หนูจองหนึ่ง
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่เล็กคะ
อันนี้อ่าคืออ่า
อะไรคะ
ใบแมงลักใช่ไหมคะ
ใบแมงลักใบแมงลักใบแมงลักอันนี้ยอด
แล้วอันนี้คะ
เอาถัดมานี่เลยคุณผู้ชม
เนี่ยเหรอคะ
นั่นลูกของมะระค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดได้ไหมคะอยากจะดูค่ะ
จากสวนเลยแบบว่า
ขอขอเปิดให้ผู้ชมได้ดูหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไร
อ่าออร์แกนิกเลยนะจ๊ะ ออร์แกนิกออร์แกนิกเลยค่ะ
ไหมเห็นไหมพี่เล็กเน้น
อืมเห็นไหมคะเน้นเลย
ค่ะ
เห็นไหมพี่เล็กเน้นเลยนะกับคุณ
นะคะออร์แกนิกเลย
จ้าออร์แกนิกเลยจ้า
ป้าสองท่านที่บอกว่า
รับรองคุณภาพได้เลยค่ะ
ปลูกเอง
จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน ขอพักสักครู่ค่ะ
ของขนมครกแม่ติ๋ง สาขาหนึ่งหน้าตลาดแล็กซี และสาขาสองหน้าตลาดประตูน้ำตรงข้ามวัดไทยค่ะ
ลูกมะละ
ทำไมมันลูกเป็นอย่างไงพี่เล็ก
มันเป็นพันธุ์ของคนจีนอร่อยมันไม่ค่อยขมค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้อร่อยมาก
ดูได้เลยนะคะ
อ๋อไม่ค่อยขมไม่ค่อยขม
และอันนี้คือใบของเขาใช่ไหมคะ
พี่เห็นเบบี้ไหม
อ่านี่นะคะเราจะให้ดูนะคะ
เอามา
นี่ baby เห็นไหมคะพี่เตพี่โป้เห็น baby ไหม นี่ค่ะ อันนี้ของจริงนะคะ
อ่าฮะ
พี่ขาเปิ้ลถามหน่อยสิเพราะเปิ้ลไม่รู้จักสมุนไพรสมุนเอ่อมะระอันเนี้ยมันเหมือนมะระที่เอามาแกงจืดหรือเปล่า
ค่ะ
เอ่อก็ใช่แต่อันนี้มัน special อย่างหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเอ่อไม่ค่อยขมเท่าไหร่
ไม่
อืม
แล้วลูกเขาไม่ค่อย
ไม่ขมหรอ
ไม่
ขมแล้วรับประทานดิบๆนี่สุดยอด
งง
เหรอคะ
กับน้ำพริกไม่ค่อยขม
รสชาติรสชาติเหมือนกับมะระธรรมดาไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปชิมเลยค่ะเพราะไม่ค่อยขมเพราะว่าเมื่อ
อุ๊ยตายละ อ๋อเหรอฮะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คืนนี้คุณพี่ทานมาแล้วหนึ่งลูก
เหรอคะ
สบายมากอร่อยอร่อยอันนี้นะคะออร์แกนิกเหมือนกันไอ้ ถั่วงอกทำเองนะจ๊ะ
ว้ายตายละ
แบบว่า
น่ารักจังเลยหัวโตหัวโตดูดิแม่เนี่ย
อ่า ทำเองทำเอง
ใส่ใส่มาในมือนิดนึง
ลูกสาวดิฉันชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เลยมีเยอะมีเยอะเห็นไหม
เอ้ยเอ้ยนิดเดียวค่ะนิดเดียวนี่ค่ะพี่โป๊ค่ะดูได้เลยนะคะออร์แกนิกนะคะ
แต่ที่มันร้อนเนี่ยอากาศอากาศมันร้อนมันก็จะออกเขียวๆนิดหนึ่ง
อืม
อ่าอากาศมันร้อนแต่ว่ารับประทานสบายที่นี่
พืชผักสวนครัวค่ะ
มา มาวัดเนี่ยมาวัดชิรุเฮียวนะจ๊ะเพราะว่าเจริญอาหารมากเลยค่ะ
พี่เล็กขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ก็เริ่มสิบโมงถึงสี่โมงนะจ๊ะ
ค่ะ นั่นเลยเมื่อกี้เพื่อนเห็นนี่ก็คือใบมะกรูด
เมื่อเมื่อเช้านี่มันมีเยอะมากเลยมีเอ่อ
อุ้ยมีลูกมะกรูดด้วยนะคะเห็นไหมคะ
ตำลึงตำลึงตำลึง
นี
โอ้โหตำลึง่ก็มีอีกตำลึงไข่
นี่ค่ะเดีย
เมื่อเช้า
เจียวนะพี่ปูเนาะ
น่าค่ะเฮ้ยน่าสน
ไข่เจียวตำลึงเนาะ
น่าสนค่ะน่าสนน่าสนมาก
ตำลึงโหระพาก็ยังมีเยอะอยู่
ฮะเนี่ยโหระพา
ๆนี่ใบโหระพา
ใบยักษ์
โหระพาแมงลัก
กำเท่าไหร่คะ
นี่
เมื่อกี้ขายกำกำละบาทจ้ะ
ทุกอย่างกำละหนึ่งบาทค่ะ
อ้ายตายแล้วก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาท
อย่างเงี้ยแค่บาทหนึ่งกำละบาทเห็น
ไอ้นี่กำละบาท
ค่ะ
ไหม
โอ
พี่เล็กค่ะผู้จองมะกรูดไปถุงหนึ่งนะ
้ยหาได้ที่ไหน
ได้ได้เลยได้เลยได้เลยเนี่ยตำลึงตำลึง
คะ นี่มีตำลึงเห็นไหมคะสดสดเด็ดมาจากต้นเมื่อเช้า
ตำลึงกำละสองบาท
อ่ะหนูหนูจองไว้เลยตำเลิงไข่เจียวคุณผู้ชมขอเลิศมาก
ตำลึงกำละสองบาท ได้เลยได้เลยได้เลย
เนี่ยเต็มเลยนี่ดิคุณเปิ้ลนี่อีกอันเห็นไหม
คุณ คุณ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 ผู้ชมดิฉันกำลังจะแยกกับพี่ปูกับอิมาลาจิ๋วเนี่ยนะไปกินน้ำน้ำพริก
อ๋อไม่ค่ะจากต้นเลยนะคะเนี่ย อืมอร่อย
แหลมเลยนะ
อร่อยค่ะ
ตายแล้วแล้วของสดสด
พูดแล้วหิวเลยนะคะคุณเปิ้ลค่ะ
นะไม่มีไม่มียาฆ่าว้าย
อม ใหม่สดๆเลยแค่สามบาทนะจ๊ะ
โอ้โหแหลมเลย
แหลมเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูเอาเอาให้ดูเอาให้เขาดู
ของที่นี่ถูกอ่ะพี่เล็กแล้วได้กำไรอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ ก็ไม่ได้กำไรแล้วค่ะเพราะว่าให้เอ่อคือเข้าเข้าวัดอ่ะช่วยวัด
มาทุกอาทิตย์หรือเปล่าคะพี่เล็ก
บำรุง มาทุกอาทิตย์จ้ะมาทุกอาทิตย์
หนานนะคะ
ตายแล้ว
มาก็แบบ happy นะคะแบบ
พี่โป้ทาน
แล้วอันนั้นก็ปลูกเองเหรอ
ครับปลูกเองค่ะปลูกเองค่ะ
ที่บ้านเป็นสวนครัวเลยเหรอคะ
ก็มีเพื่อนด้วยช่วยกันนะคะมีเพื่อนแล้วก็
ตายแล้ว
ก็มีพี่ขวัญอีกคนหนึ่งนะคะ
ช่วยกันแล้วก็ค่ะ
กูตาย
มีเพื่อนค่ะแบบว่ามาก็มาวัดก็มาช่วยกันแบบว่ากำไรนิดๆหน่อยๆหรือว่าบางที
จริงๆแล้วเรามีพี่โอ๋อีกคนหนึ่ง
มี
แอบไปเที่ยว
อ๋อใช่พี่โอไม่มา
ทำเมี่ยงคำอร่อยเด็ดมากคุณผู้ชมขาเนี่ยพลาด
เดี๋ยวเดี๋ยววันอื่นจะได้ทานเพราะณตอนนี้นี่มันมีใบชะพูโอ้ใบชะพู
อ่ะ
มีใบชะพูอีกค่ะ
ทิ้งให้ให้น้องให้น้องให้น้อง
ค่ะ
แหลมเลยแหลมเลยใส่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 
ชะพู
เขาจะถ่ายเขาจะถ่าย
เด็ดเด็ดแต่บ้านให้น้องให้น้องให้น้อง
เห็นไหมคะใบชะพูทานกับเมี่ยงคำนะคะเสียดายวันนี้พี่โอใช่ไหมคะไม่มาอ๋อฮะ
พี่โอสุดสวยไม่มาเนี่ย
อืมอร่อยมาก
คุณผู้ชมค่ะพี่โอเนี่ยนะ
อือหือ
ทำเมี่ยงคำอร่อยไม่ได้ขายนะ
นี่นี่ยังมีอีกนะปลูก
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องยืนยันจากพี่เล็กพี่เล็กขาพี่โอเนี่ยที่ทำเมี่ยงคำอร่อยเนี่ยมาทานกันเฉยๆไม่ได้ขายใช่ไหม
ปลูกปลูก ปลูกจ้ะ ไม่ได้ขายค่ะเพราะว่ามาแบบว่ามา
เห็นไหม มาเล่นๆนะมา
มาคุยกันแบบ
มา
มา
ว่า
ปาร์ตี้เล็กๆอ่ะ
สังสรรค์
สังสรรค์ใช่ใช่
สำหรับอ๋อ อะไรเนี่ย
มาทำมาแบ่งกันทาน
สังสรรค์
ความสุข
ค่ะ
ค่ะ
เล็กๆมาแบ่งกันทาน
จ้ะนี่ปลูกเองนะคะออร์แกนิกเหมือนกัน
เรียกลูกอะไร
เขาเรียกลูกอะไรคะ
อันนี้ลูกอ่าไว้ไว้ เน็กไว้เนกจูรีนนี่พีช
White peach nectarine อ๋อ white nectarine
เดี๋ยวเดี๋ยวทานได้เลยล้างเรียบร้อยนะคะ
โอ้โหอย่าลืมนะคะ อันนี้ white nectarine นะคะ อันนี้ peach นะคะสองอย่างอร่อยมากสวนครัวค่ะ This is home
อ่ะ
it's pretty ค่ะ
พี่ขาพี่ขาอะไรคะ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกบัวอะไรคะพี่เล็กคะ
บัวบัวก็บัวสีเหลืองอะจ้ะ
บัวสีเหลืองนะคะ
เขาสวยแบบว่ามันมีดอก
อันนี้ที่บ้านก็ปลูกเองอีก
ปลูกเองจ้ะ
โอ้ตาย
บัวนี่นี่หันไปสิมีตั้งหลายมีเยอะเลยไหม
โอ้ยคุณ
จ้ะ
นี่บัวขายหมดเลยจ้ะ
ผู้ชมขา
ดูไหมคะสวยไหมคะ
กระถางนี้เท่าไหร่
สีกระถางนี้เท่าไหร่คะยี่สิบห้าเหรียญนะคะ
อันนี้ยี่ห้าเหรียญค่ะยี่ห้าเหรียญจ้ะ อันนี้น้องน้องหันไปดูตรงง้นกระถางใหญ่มีสองอันนั้นแค่แค่ห้าสิบเหรียญสองอันนะจ๊ะ
เจ้าแวะ
อันนั้นสองต้นในนั้นเลยใช่ไหมคะอันนั้นสีอะไรคะถังขยะ
ปลูกได้แบบ happy มาก สีอันนั้นก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันค่ะ
สีเหลืองนะคะ
เขาเรียกบัวพันธุ์อะไรคะพี่เล็กขา
อ่ามันก็แบบว่า อันนี้ก็แบบสวยงามมันนะแต่ไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรอะนะ
อ่าแต่มันสวยจริงๆนะคุณผู้ชมดูดิสีสวยๆอะสีเหลืองอะ
จ้ะ ก็สวยจ้ะ สวยนะ
ค่ะสีเหลืองสวยค่ะ
และอันนี้ต้นอะไรคะพี่
อันนี้ต้นนาเอ่อ อะไรนะ
นางกวักใช่ไหมคะ
นางกวักจ้ะ
โอ้เอามากวักเงินกวักทองคุณผู้ชม
อันนี้นางกวักนะคะอันนี้เอ่อ ทุ่งเศรษฐี
โอ้ซื้อเลย
อันนี้แล้วก็มีอ่าอันนี้นึกไม่ออกเลยเนี่ยนะชื่ออะไรนี่มีดอกไหมโบตันโบตันจ้ะ
อ่า
ถ้าใครมีครอบครองแล้วก็จะโชคดีนะจ๊ะเพราะว่ามันเป็น
ว้า
เห็นไหมคะมีดอกรักข้างหลังด้วยเห็นไหม
จะมีดอกรัก
ว้า
คะดอกรักอ๋อ
มีช้อนทองช้อนทองช้อนทองก็เป็นสิริมงคลนะจ๊ะ
อ่ะพี่
เห็น
และยัง
เล็กนำไป
ช้อนทองไหม
ยังขายไม่ได้นะคะ
เนี่ยช้อนทองหมดเลยนี่พี่ขายถูกๆนะคะสิบบาทเอง
ฮะต้นอะไรอ่ะ
ช้อนทองจ้ะช้อนทองนางกวักอ่าทุ่งเศรษฐีแล้วพี่มีเศรษฐีพันล้านตรงนี้อันโน้นค่ะ
ขอช้อนทอง อ่า
และยังมีต้นมะเขือพวงนะคะเห็นไหมคะ
ค่ะ ฮะ
ขายถูกๆสิบบาทเอง
ต้นมะเขือพวง
ทุกต้นสิบบาทหมด
ก็สิบบาทส่วนมากจะสิบบาทห้าบาทก็มีจ้ะ
ห้าบาทก็ต้นเล็กเท่าไหร่
เออต้นเล็ก
คุณผู้ชมค่ะเราเจรไนไม่ถูกกับคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าพี่เล็กเอ่อกับคุณป้านำผักสวนครัวแล้วก็อะไรต่ออะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆทีเดียวแหละบางทีเนี่ยเราพูดไปนะหลายวันไม่จบต้องถ่ายทีหนึ่งสามวันเจ็ดคืนใช่ไหมพี่ปูเพราะว่า
มากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณเปิ้ลใช่แล้วค่ะ
ต้นไม้แต่ละต้นคุณต้องมาดูด้วยตัวเองเพราะว่าถ้าจะถ้าพูดไปทุกอย่างในตายเลยนะรายการเรามีเวลาน้อยมากๆมาดูเองดีกว่าคุณผู้ชมขามาทำบุญที่วัดพุทธิเจ้าฮิวนะแล้วเราก็มาเนาะมาเลือกซื้อเลือกหามากิน
เพราะพี่เขามีเยอะมากค่ะ เลือกซื้อก่อนกลับบ้านมาทานอาหาร
มากิน อร่อยอาหารอร่อยโดยที่ปราศจากผงชูรสแล้วก็อีกหนึ่งอย่างพี่ปูขาเวลาที่เรานั่งในสุนทรีในอารมณ์เห็นไหมทุกอย่างได้ยินได้ยินเนี่ยนี่นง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 อย่างเงี้ยนะอ่า
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ อืม ได้ยินเสียงดนตรีไทยของเราด้วยนะคะ
อ่านี่แหละค่ะ
แล้ววันนี้เรามีพิเศษนะคะเรามีดอกมะลิซ้อนให้ส่งกลิ่นหอม
ขายด้วย
อยู่ตรงนู้นเลยค่ะเห็นไหมคุณเป้เห็นไหมมีดอกเต็มเลย
ขายด้วย ผักสวนครัวต้นมงต้นไม้นะบัวเบิร์นนี่ที่บอกกันเนาะโอ้โหเยอะมากเลยก็มาเองแล้วกันตั้งแต่เช้าอ่ะ
มีขายด้วยใช่ใช่ค่ะอ่าฮะ เยอะมากเยอะมาก ก็
ทุกๆวันอาทิตย์
อยากให้มาดูเองดีกว่า ใช่ไหมอืม
อ๋อใช่ ค่ะเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าอาหารเยอะมากรอหิวแล้วไป
มาถึงช่วงท้ายของท่องโลกสดใสแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ห่างหายไปจากเรื่องราวของการเขียนจดหมายมานะคะพูดคุยกันได้ตามที่อยู่หรืออีเมล address ตรงนี้ค่ะแล้วถ้าเผื่อว่าคุณคุณมีเรื่องราวที่จะแนะนำมาที่จะให้นำเสนอเรื่องราวของอะไรอยากจะให้ไปชิมอาหารที่ไหนหรือว่าคุณไปเจอเจอร้านอาหารอร่อยที่ไหนหรือว่าวัดวานี่แหละค่ะก็เขียนจดหมายหรือว่าโทรศัพท์มาบอกกันได้ถ้าเผื่อว่าเปิ้ลไม่รับนะคะฝากข้อความและเบอร์โทรศัพท์เออเบอร์โทรศัพท์กลับไว้นะคะเราก็จะติดต่อกลับไปขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะนี่แหละค่ะสำหรับอากาศดีๆไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนได้อยู่ที่บ้านมีความสุขกันแล้วล่ะค่ะอิ่มอร่อยในช่วงของกลางวันหรืออาหารเย็นกับครอบครัวนะคะดูแล take care สำหรับโดยเฉพาะน้องหมาของคุณด้วยไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ศุกร์หน้าสามทุ่มตรงนี้นะทีวีกับท่องโลกสดใส สวัสดีค่ะ
และออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขา
เบบี้อยู่อะเบบี้นี่นี่
นี่ ดูป้ายมันยับหมดเลย
นี่คุณพี่เห็นเบบี้ไหม
อ่านี่นะคะเราจะให้ดูนะคะ
เอามา
นี่เบบี้เห็นไหมคะพี่แต่พี่ป้อเห็นไหม
แล้วแล้วมีเมื่อกี้บอกคุณมีไอ้นั่นน่ะหายไปแล้วนี่หมดแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรคะ
อะไรใบอะไรนะเมื่อกี้มันเหม็นๆน่ะ
ยืนหัวโขกกับไอ้ป้ายเนี่ย
ใบแล้วใบอะไรเหม็นๆน่ะ
อะไรใบเหม็น
นี่ นี่ป้ายสวยนะจ๊ะ
บะนี่ยืนหัวโขกอยู่เนี่ย
ค่ะ ใบอะไรไม่รู้ค่ะโอเคเดี๋ยวมานี่ข้าวโพดด้วย
พี่เล็กมีอีกหรือเปล่ามีมี มีอะไรบอกอีกไหมคะ
เสียดายชะอมหมดน่ะ
ชะอมหมดไปแล้วนะคะ คุณเปิ้ลขาเสียดายมาก เพราะว่าบอกแล้วต้องรีบมาแต่เช้าค่ะ
โปะชอบกินมาก
เพราะว่าผักผลไม้นะคะ เดี๋ยวพี่โป๊ทานอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้
เวลามีน้อยไม่เคยคอยท่า ชักช้าไปคงไม่ดี ไปเที่ยวกันดีกว่าไม่ต้องไปรอรี มีอะไรดีๆตั้งมากมาย จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองจัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า